นะ ข้อต่อไปครับ ในการถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวใช้สิ่งใดถวาย คนตายใช้สิ่งใดคนเป็นใช้สิ่งใดครับ ตอบ คนตายใช้สิ่งใดคนเป็นใช้สิ่งใดครับ เวลาถวายราชสักการะ นึกถึงภาพเป็นจริงครับไปร่วมงานบ่อยไหม จำประเด็นนี้เอาไว้นะครับก็คือ ในการถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์นั่นหมายถึงคนตาย คนตายนะฮะ ใช้พวงมาลานะครับ วงเล็บพวงหรีด คนเป็น ใช้พานพุ่มครับ คนเป็นใช้พานพุ่มใช้แค่สองอย่างนี้ ฉะนั้นคำถามเนี่ยจะเกิดขึ้นว่าพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระปิยมหาราชหรือราชการไหนก็แล้วแต่ที่ สวรรคตไปแล้ว พวงมาลานะครับ แต่ถ้าเป็นในหลวงหรือราชินีหรือ พระเจ้าองค์อื่นๆคนเป็นต้องพานพุ่ม นะฮะกำหนดตรงนี้ให้ดี